กับการที่ พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาก็คือเหมือนกับเป็นการถอดการปราศัยถอดประเด็นปัญหาของสังคมไทยให้มาอยู่ในสำนวนนะเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากเห็นปัญหาของสังคมไทยว่าสังคมไทยมีปัญหาอะไรบ้างผ่านการอ่านสำนวนก็เคสนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเคสที่จะเห็นปัญหาว่าเราพูดถึงอะไรบ้างพูดถึงการซ้อมรัฐประหารเพราะการรัฐประหารไม่ดีอะไรสิ่งที่เราปราศัยที่เราพูดอยู่บนเวทีก็ได้มาปรากฏในสำนวนครับ
ครับก็ชัดเจนอย่างที่ต่อต่อเนื่องอยู่ที่ไผ่พูดว่ามันสะท้อนอะไรอย่างวันนี้ที่มาเป็นเรื่องใหม่ ก็มันพอดีเนาะ มันเป็นเคสที่เราซ้อมต้านรัฐประหาร พอดีแล้วก็ในสำนวนของผมมันมีข้อที่ น่าพูดถึงอย่างหนึ่งว่าเขาบอกว่าการแสดงดนตรีในที่ชุมนุมเป็นเป็นเรื่องผิด เป็นการยุยงปลุกปั่นเป็นหนึ่งหกในการแจ้งข้อหาเพิ่มแล้วก็
ค่ะเดียนอยู่ที่สน.
บวกกับ การน่าจะเป็นครั้งแรกที่แจ้งข้อหาศิลปินบนเวทีคนอื่นๆด้วยในครั้งนี้
พหลโยธินนะคะ
ก็อย่างที่ไผ่บอกว่ามันสะท้อนให้เห็นแล้วว่าการแสดงออกอ่าทั้งในรูปแบบของในเชิงศิลปะดนตรี
ค่ะเสียงภาพชัดไหมคะ
การเรียกร้องในสิทธิเสรีภาพมันถูกรบกวน
ทั้งหมดนี้ถูกถูกถูกจำกัดสิทธิ์เพราะว่าเพียงแค่ว่าเราต้องการที่จะปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ครับเพราะฉะนั้นในในท้ายสำนวนเนี่ยผมก็ให้ความเห็นไปว่า เหตุโกรธเคืองนะครับเขาถามว่าเรามีเหตุโกรธเคืองกับผู้ดำเนินคดีนี้ที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ไหมเราก็เลยบอกว่าลงไว้ว่ามีเหตุโกรธเคืองนะครับเพราะว่า เจ้าหน้าที่เนี่ยปฏิบัติในหน้าที่ของรัฐเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐซึ่ง อุดมการณ์ของรัฐอุดมการณ์ของเจ้าหน้าที่รัฐไทยเนี่ยก็คือการปกป้องความมั่นคงใช่ไหมครับซึ่งความมั่นคงที่บัญญัติไว้เนี่ยก็คือความมั่นคงของสถาบันพระมหากษัตริย์ ในยะจริงๆแล้วพวกเราพูดถึงเรื่องการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ให้อยู่ใต้รัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นเขาจึงหาเหตุอื่นๆมาเพื่อที่จะขัดขวางเราใช่ไหมครับเขาไม่เอาเหตุเหตุเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์โดยตรงเขาเอาเหตุอื่นที่จะมาขัดขวาง
เสียงชัดนะคะ
เสรีภาพในการพูดของเราเช่นอย่างกรณีเหตุการณ์ที่นี่ก็คือพรกฉุกเฉินพรบอื่นๆต่างๆซึ่งเนื้อหาสาระที่เราพูดในเวทีนั้นก็พูดถึงเรื่องการเซ็นไทยไทยเซ็นรับรองการรัฐประหารใช่ไหมครับพูดถึงเรื่องถ้ามีการรัฐประหารเนี่ยเราจะออกมาต่อต้านยังไงแล้วถ้ามีการเซ็นรับอาหารเนี่ย ใครคนนั้นเป็นคนเซ็นเรากดดันไม่ให้คนเซ็นรับอาหารเซ็นเพราะฉะนั้นเรื่องทั้งหมดนี้มันปฏิเสธไม่ได้ว่ามันมันเชื่อมโยงไปถึงสถาบันกษัตริย์มันเชื่อมโยงไปถึงการที่ต้องพูดถึงสถาบันกษัตริย์เพราะฉะนั้นเหตุทั้งหมดที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นคดีอื่นๆคดีอะไรที่มันเหตุเกิดจากการที่ ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ครับ ตำรวจมีปกป้องความมั่นคงของรัฐอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นเหตุใดที่มันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยมีการ แม้แม้กระทั่งมีโควิดมีอะไรก็แล้วแต่ก็ไม่ได้สนใจแล้วก็มีคดีมาเรื่อยๆเราเห็นได้ว่าคดีมันเยอะมากจนแม้แต่พวกผมเองไม่รู้ว่ามีคดีอะไรบ้างนะครับทนายก็ไม่พอเพราะฉะนั้นณวันนี้สิ่งที่เขาใช้ความรุนแรงทางตรงก็คือใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือ แล้วมันก็ก่อเกิดความรุนแรงทางตรงอย่างเงี้ยพวกเราต้องเสียเวลามาที่นี่ หลายๆคนต้องเสียเวลามาคดีที่มันไร้สาระคดีที่มันไม่เป็นเหตุเป็นผลคดีที่มัน พูดถึงเรื่อง หลักสิทธิมนุษยชนหลักประชาธิปไตยแล้วมาผิดมันต้องมาตีความทางกฎหมายอันนี้ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ สิ่งที่วันนี้ที่รัฐกำลังใช้นะครับทำให้เราเหนื่อยทำให้เรารู้สึก อึดอัดอดทนนะเราก็เริ่มอึดอัดแล้วเนาะเรารู้สึกว่าการดำเนินคดีแบบนี้มันน่าเบื่อแล้วมันก็เสียเวลาพวกเรามากตอนนี้
ใช่
ให้เรามารายงานตัวเยอะมากเนาะ
อีกประเด็นหนึ่งที่น่าเป็นห่วงคืออย่างปีนี้เขามาเป็นในรูปแบบของยุทธศาสตร์ของเขาชัดเจนว่าช่วงโควิดเนี่ยเขาจะ ลอนคดีออกมาเยอะมาก แล้วก็ที่เรียกว่าเป็นการลองยาแล้วกันในการที่จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกับคนรอบข้างหรือว่าพูดง่ายๆว่าคนที่ไม่ได้อยู่ในสปอตไลท์แล้วก็ทำ เท่าที่ฟังมาเมื่อกี้ส่วนใหญ่คนที่ เรียกว่าไม่ได้เป็นบุคคลมีชื่อเสียงหรือว่าไม่ได้เป็นเหล่าแกนนำเนี่ยศาลจะสั่งฟ้องเลยทันทีถ้าไม่มีการกดดันจากทางเรา
คือผมคิดว่าเรื่องนี้เราเราต้องช่วยกันครับคือไม่ว่าความอยุติธรรมมันเกิดขึ้นกับใคร
ก็
คือณวันนี้มันยังไม่สามารถมีการเคลื่อนไหวได้ใช่ไหมครับเคลื่อนไหวใหญ่ๆได้เอ่อเพราะว่ามันมีเรื่องโควิดนะครับเราก็พยายามเคลื่อนไหวเลยอย่างที่พวกผมก็เคลื่อนไหวที่ภูเขียวความไม่ยุติธรรมเกิดที่ไหนเราก็เคลื่อนไหวที่นั่นหลายๆที่อย่างที่สถานทูตพม่าหรือหลายๆที่ผมคิดว่าเราต้องต้องติดตามและเฝ้าระวังช่วยกันเรื่องนี้อย่าให้ อ่ามันปล่อยให้เรื่องเงียบไปอย่าปล่อยให้การใช้กฎหมายคือสิ่งที่รัฐเขาใช้เพราะว่ากฎการใช้กฎหมายมันเป็นความชอบธรรมครับโดยอ้างว่าพวกเราผิดกฎหมายแค่นี้มันเป็นความชอบธรรมมากแต่เราต้องตั้งคำถามไปมากกว่านั้นอยากให้สังคมตั้งคำถามไปมากกว่านั้นว่า เอาจริงๆแล้วเนี่ยการตีความว่าผิดกฎหมายไม่ผิดกฎหมายเนี่ยเอาจริงๆแล้วเนี่ย มันแค่นั้นจริงๆเหรอหรือว่ามันมีเจตนามากกว่านั้นเพียงแค่ใช้กฎหมายมาเป็นเครื่องมือเพื่อสร้างความชอบธรรมให้กับรัฐเพื่อสร้างความชอบธรรมกับประยุทธ์ในการที่จะอธิบายกับคนต่างๆว่าเอ้ยก็แค่พวกนี้มันทำผิดกฎหมาย ให้จริงกฎหมายนะมันถูกออกแบบมาอย่างพรบชุมนุมมันถูกออกแบบมาจากผลพวงของเผด็จการนะครับออกแบบมาเพื่อจำกัดการชุมนุม ออกแบบให้เรายกสิทธิการชุมนุมสิทธิอันเสรีของเราให้กับใครก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นทุกคดีที่ห้อยพ่วงมาก็จะมีการไม่ขออนุญาตการชุมนุม ซึ่งเรื่องนี้มันก็ต้องมาถกเถียงกันใช่ไหมครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสิทธิเสรีภาพมันเป็นที่เราเกิดมาแล้วเรามีสิทธิ์หรือเราต้องมอบสิทธิในการสิทธิเสรีภาพของเราให้กับใครเพื่อขออนุญาตในการชุมนุม เพราะฉะนั้นผมคิดว่า นี่คือผลพวงของการรัฐประหารนี่คือผลพวงของการออกกฎหมายของคณะคสช.เพื่อออกแบบมาใช้ในกลไกนี้เพราะฉะนั้นฟังก์ชันของกฎหมายต่างๆที่ออกมาจากคสช.จะอยู่ในทุกสำนวนอยู่ในทุกคดีมันถูกออกแบบมาเพื่อให้ใช้ปิดปากของประชาชนครับ
อย่างการแสดงดนตรีอะครับเขาอธิบายไหมครับว่ามันมีเนื้อหาเพลงหรือว่าการแสดงออกยังไงที่เข้าข่ายความผิด
ไม่มีเลยครับแค่เขียนว่าอ่าการขึ้นแสดงดนตรีหมายถึงการ เท่าที่เข้าใจนะที่แบบอ่า relate กันไปก็เป็นการสมรู้ร่วมคิดหมายถึงว่าเป็นการเหมือนร่วมกัน ก่อม็อบอะไรประมาณนั้นนั่นหมายถึงว่าการที่คุณ show up ขึ้นไปบนเวทีแล้วอ่ะหมายถึงว่าเอ้ยคุณมีส่วนร่วมกับการอ่ายุยงปลุกปั่นหรือว่าใดๆก็ตาม
เห็นว่ามีศิลปินอย่างหมอแคนแล้วก็มีศิลปินอีกคนหนึ่งอย่างน้อยสองคนที่จะ
ครับแคนวงแคน
วันวันที่สิบนี้จะมา
ครับ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ
ก็มันมันลามไปหมดแล้วครับคือความกลัวของรัฐที่ แทนที่จะฟังแล้วก็เอาไปแก้ไขใช่ไหมครับ ฟังข้อเสนอสามข้อเสนอก็คือประยุทธ์ออกไปร่างรัฐธรรมนูญใหม่แล้วก็ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์แทนที่จะฟังข้อเสนอแทนที่จะแก้ไขเปิดช่องทางให้รัฐสภาแก้ไขปัญหาต่างๆกลับปิดทุกช่องทางเพราะฉะนั้น พอมันพอทุกคนออกมาพูดพอคนมันอึดอัดมากขึ้นนอกจากประชาชนราษฎรทั้งหลายมันศิลปินคนอื่นๆในสังคมที่เป็นหน่วยย่อยต่างๆของสังคมก็เริ่มอึดอัดที่จะออกมาเพราะฉะนั้นพอคนเริ่มออกมามากขึ้นกฎหมายมันก็ลามไปมากขึ้นอย่างที่ผมบอกว่าถ้ากฎกฎหมายหรือการใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือมันเกิดขึ้นกับใครคนใดคนหนึ่งมันจะเกิดขึ้นได้กับทุกคน เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันอย่าให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นช่วยกันสกัดกั้นช่วยกันต่อต้านช่วยกันทำให้ สิ่งเหล่านี้มันหายไปทำให้วัฒนธรรมการใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือการใช้กฎหมายปิดปากเนี่ยมันหยุดไปสักทีนึงครับ มันยังไม่หยุดตอนนี้หรอกครับแต่ถ้าเราไม่ช่วยกัน นะคนโดนออกมาเราก็ต้องช่วยรณรงค์ช่วยกันติดตามช่วยกันให้กำลังใจถ้ามีการโดนเกิดขึ้นเราก็ต้องออกมาช่วยกันณวันนี้มันยังเคลื่อนไหวใหญ่ไม่ได้แต่ไม่ใช่ว่าการเคลื่อนไหวจะไม่มีนะครับการเคลื่อนไหวมันยังมีการกดขี่มันยังมีถึงแม้ว่าณวันนี้บรรยากาศทางสังคมมันจะไม่เปิดนะครับบรรยากาศทาง มันมีโรคติดต่อมันมีอะไรที่ยังไม่เปิดในการเคลื่อนไหวแต่ว่าการกดขี่ในสังคมยังมีปัญหาโควิดณวันนี้ ประชาชนยังเดือดร้อนก็ยังมีที่รัฐไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้รัฐไม่ได้เคยแคร์ประชาชนมันมีหลายครั้งแล้วครั้งนี้ก็เช่นกันวัคซีนพระราชทานปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นมันยังมีเพียงแค่พวกเรายังไม่ได้ออกมาพูดพวกเรายังไม่ได้มีเวทีชุมนุมเหมือนแต่ก่อนได้เพราะมันสถานการณ์โควิดเพราะฉะนั้นอยากฝากให้ทุกคนติดตามปัญหาต่างๆแล้วมันก็ยังมีช่องทางต่างๆที่ให้ติดตามนะครับ
เรียบร้อย
สรุปเขาแจ้งหนึ่งหนึ่งหกด้วยเหรอ
ครับวันนี้มาขอเพิ่ม
ค่ะก็เรียนรายงานสดที่สน.พหลโยธินนะคะเนื่องจากว่า วันนี้นะคะ คุณไผ่กับคุณแอมมี่นะคะก็ให้มารับทราบข้อกล่าวหา ในส่วนของ เอ่อการปราศัยเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกาที่ห้าแยกลาดพร้าวนะคะดิฉันก็ ขออนุญาตมารายงานสดจาก ยู ดี ดี News ซึ่งก็ถือว่าเป็นการรับทราบ ข่าวสารแบบกระทันหันนะคะก็เลยแวะมาเพื่อมาทำข่าวให้ ผู้ชมทุกท่านนะคะได้รับชม จากสำนักข่าว ยู ดี ดี News นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ได้รับทราบข่าวสารเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็ ก็จะมีสื่อมวลชนนะคะมาทำข่าวกันนะบริเวณนี้ ก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ เนี่ยค่ะ ทั้งสองท่านก็อยู่ด้านในแล้วก็ น่าจะเสร็จสิ้นภารกิจแล้ว นะคะ ก็อาจจะมีการพูดคุยเพื่อ เอ่อ รับทราบรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วก็ เอ่อขณะเดียวกันก็คงจะมีคดีอื่นๆตามมาอีกเยอะแยะ นะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรวม ซึ่งเราก็
เอ่ออยากเล่าถึงว่าทำไม
ค่ะเดี๋ยวลองดูนะคะก็จะมี voice ให้สัมภาษณ์นะคะ
ยังไงบ้างมีการแบบย้ายผู้กำกับอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็เอ่อไปไปไป
ค่ะ เดี๋ยวลองฟังนะคะว่าไผ่จะพูดคุยประเด็นที่ทาง voice ถามอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราก็มารับฟังร่วมกันละกันนะคะ
หนึ่งเป็นไงว่า พูดมั้ยพูดก่อนนะเดี๋ยวพี่ Voice ครับครับ มีโอกาสได้เจอกับไผ่แล้วนะครับให้ไผ่อธิบายกันหน่อยนะฮะว่าเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่ไป on tour กันหน้าสภเนี่ยนะฮะเหตุการณ์วันนั้นเป็นยังไงเดี๋ยวให้ไผ่เล่าที่มาที่ไปก่อนทำไมต้องไปที่หน้าสภ
อ่าก่อนอื่นนะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ พวกเราราษฎรออนทัวร์ได้จัดค่ายเป็นค่ายเรียนรู้ประชาธิปไตยเป็นค่ายที่เรียนรู้ประวัติศาสตร์เป็นค่ายที่ส่งเสริมความเป็นมนุษย์เข้าใจปัญหาต่างๆของสังคมไทยเห็นถึงชนชั้น เห็นถึงการพัฒนา แล้วก็เข้าใจถึงการระบบการเมืองการปกครอง
ครับแต่ว่าที่ที่ไปที่สภเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรตำรวจมาคุกคามเราคุกคามนักเรียนไม่ให้ไปร่วมกิจกรรมหรือเปล่า
มันเริ่มจากการที่พวกเราก็ไปในแต่ละที่นะครับ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นโควิดเนาะเราไม่สามารถจัดม็อบได้เราก็ทำเป็นค่ายเล็กๆประมาณ ยี่สิบ คนนะครับ เพื่อในการจัดการเรื่องโควิดมาตรการโควิดด้วย พอเราจัดค่ายเนี่ยมันมีเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนนะครับเจ้าหน้าที่ครูของโรงเรียนบางคนที่เอาข้อมูลต่างๆ ของรายชื่อที่จะไปค่ายไปส่งให้ฝ่ายความมั่นคง แล้วมันก็มีเจ้าหน้าที่จะใช้คำว่าเจ้าหน้าที่หรือเปล่าก็ไม่รู้ ใส่ชุดที่ไม่ได้เป็นเจ้าหน้าที่ แล้วก็เข้าไปสอบถามว่าชื่ออะไรไปค่ายที่ไหนไปทำอะไรค่ายอะไร มีการถ่ายรูป ซึ่งหลังจากคนสมัครมาค่ายเราเนี่ยยี่สิบกว่าคนเนี่ยหลังจากที่ปรากฏการณ์กับเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นแล้ว
ค่ะได้ยินเสียงชัดไหมคะ ฝากรายงานนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะได้ปรับปรุง
การ เกิดขึ้นมีการกระทำของเจ้าหน้าที่เกิดขึ้นเนี่ย ทำให้หลายคนกลัวพ่อแม่กลัวผู้ปกครองกลัวแล้วบอกว่าไม่ให้ไปครับนี่นี่คือปัญหาที่มันเกิดขึ้น ปัญหาที่มันเกิดขึ้นเพราะเกิดจากการที่ว่ามันไม่มีกฎหมายไหนเลยที่ไปห้ามว่าเฮ้ยห้ามนักเรียนห้ามเยาวชนห้ามคนไปค่ายไม่มี อย่างที่ผมบอกว่าพอมันเป็นค่ายของประชาธิปไตยพอมันเป็นค่ายของราษฎรมันเกิดปัญหาทีที่เป็นค่าย เก้าศูนย์สี่ ค่ายพระราชทานค่ายจิตอาสาค่ายที่เกี่ยวกับรัฐค่ายที่ ไม่เคยห้ามไม่เคยไปตรวจสอบเพราะฉะนั้น เฉกเช่นกันทำไมเราทำค่ายทำไมมาคุกคามใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น เราก็เลยต้องไปกอบกู้ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์คืน มันทำให้คนที่อยากไปค่ายรู้สึกผิดนะครับ อย่างนั้นน่ะเฮ้ยแค่จะไปค่ายแล้วทำไมมาข่มขู่แล้วพ่อแม่ไม่ให้ไปแล้วสรุปว่าการไปค่ายมันผิดหรือไม่ผิด มันนี่คือการ ริดรอนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ริดรอนสิทธิเสรีภาพเลยคุณตำรวจอาจจะคิดว่าเป็นเรื่องปกติแค่การไปถ่ายรูปแต่มันไม่ปกติสำหรับประชาชนทั่วไปมันไม่ปกติสำหรับครอบครัวเขา เพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้มันเป็นความรุนแรงที่มันเกิดขึ้น ที่มันส่งผลจากการที่ เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเป็นหน่วยงานเป็นเครื่องมือของรัฐส่วนกลางใช่ไหมครับที่ต้อง เขาเรียกอะไรปกป้อง การปฏิรูปปกป้องสถาบันกษัตริย์ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพอเป็นค่ายอะไรที่เป็นเขตประชาธิปไตยเนี่ยเขาจะ คุกคามอยากรู้อยากจะเขาเรียกอะไรภาษาชาวบ้านอยากจะเออนั่นแหละ
อ่าอ่า
ทันทีแล้วนี่เป็นเป็นปัญหา
ครับ
เพราะว่ารู้สึกความรู้สึกของคนที่โดนมันรู้สึกไม่ปลอดภัยมันรู้สึกว่าอ้าวแล้วลูกฉันไปทำอะไรผิดทำไมตำรวจต้องมาที่บ้าน
อ่า
นี่นี่มันคือความรุนแรงที่ตำรวจไม่ไม่เคยชิน
ครับ
และประชาชนก็ไม่เคยชินเหมือนกันที่ตำรวจไปบ้านเราก็เลยไปเอ่อเรียกร้องที่โรงเรียนภูเขียวนะครับเพื่อไปยืนยันว่าค่ายเราเนี่ย เป็นค่ายที่ เรียนรู้ประชาธิปไตยเป็นค่ายที่ส่งเสริมความเป็นมนุษย์ที่โรงเรียนภูเขียวไม่มีที่ผอ.ไม่เคยมีแนวคิดอย่างนี้ที่จะส่งเสริมความเป็นนักเรียนทำให้นักเรียนเป็นเหมือนกันไม่เคยส่งเสริมความหลากหลายไม่เคยส่งเสริมความเป็นคน ชอบทำให้คนเหมือนกันแต่งตัวเหมือนกันคิดเหมือนกันนะครับนี่คือสิ่งที่ระบบการศึกษาไทยมันมีเพราะฉะนั้นเราก็เป็น ค่ายกระบวนการเรียนรู้หนึ่งที่ ระบบการศึกษาไทยให้ไม่ได้
อ่าครับเห็นว่าไปปราศัยอยู่ข้างนอกโรงเรียนหรือว่าส่งเสียงเข้าไปข้างใน
ใช่ ใช่แล้วนักเรียนโรงเรียนภูเขียวก็เข้ามา
เด็กๆอ๋อ
ผมคิดว่าในในบางพื้นที่ต่างจังหวัดเนี่ย คือมันสำคัญนะครับคือทุกคนเนี่ย ความขบถมันมีแต่ประเด็นคือมันมันถูกกดเพราะในต่างจังหวัดเนี่ยโครงสร้าง โครงสร้างทางกฎหมายโครงสร้างของอำนาจ
ครับ
ท้องถิ่นเนี่ยมันแรงมาก
อ่า
หมายความว่าเจ้าที่ตำรวจเจ้าที่ต่างๆที่อยู่ในไกลพื้นที่อยู่ที่ไกลเนี่ยใช้อำนาจจนเคยชินประชาชนถูกใช้อำนาจจนเคยชินไม่เคยตั้งคำถามนักเรียนนักศึกษาไม่เคยตั้งคำถามกับอำนาจรัฐว่ามันถูกต้องชอบธรรมหรือเปล่า
ครับ
นี่คือสิ่งที่ผมพบเจอผมน้องหลายๆคนเจอตำรวจเข้ามาผมตั้งคำถามว่าเราไม่ถามผมเลยว่าเขามีอำนาจอะไรมามันเกิดการช็อก
อ่า
อันนี้คือการเรียนรู้เหมือนกันเพราะฉะนั้นการที่เราไปที่นั่นเราต้องการให้คนที่นั่นตระหนักได้รู้ถึงสิทธิ์เหมือนกันว่าเรามีสิทธิ์มีศักดิ์ศรีนะตำรวจทำแบบนี้ไม่ได้เจ้าหน้าที่ทำแบบนี้ไม่ได้ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเขาจะใช้อำนาจใช้อะไรก็ได้ไม่ได้
อ๋อ ครับ
แล้วเรามีสิทธิเสรีภาพที่จะมาแสดงออกเพราะฉะนั้น เราไปสภ.ภูเขียวเพื่อต้องการให้ขอโทษแค่นั้นเองข้อเรียกร้องเราให้ขอโทษให้เจ้าหน้าที่ทั้งหมดที่ไปริดรอนศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เขากลับไปกอบกู้เขา กลับไปกอบกู้ไปขอโทษเขาให้พ่อแม่เขารู้สึกว่าเฮ้ยลูกเขาไม่ได้ผิดนะเว้ยที่แค่จะไปฆ่าแล้วตำรวจมาบ้านน่ะแต่มันผิดเพราะสังคมมันผิดปกติมันผิดเพราะกฎหมายผิดปกติ
อ่า ครับ
มันผิดเพราะแนวคิดของเจ้าหน้าที่รัฐมันผิดปกติ
ครับแต่พอไปที่สภ.ภูเขียวแล้วปรากฏว่าเอ่อตำรวจเองก็เข้ามาดูลาดเลาอยู่สักพักหนึ่งใช่ไหม
ครับ
หลังจากนั้นก็เราก็ตั้งค่ายได้ปกติ
ครับ
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยปรากฏว่ามีการสั่งย้ายเกิดขึ้นมองการสั่งย้ายในครั้งนี้มันมันเกิดมาจากว่าเขาคุมเราไม่ได้หรือเพราะอะไร
ก็เรื่องเดียวครับก็คือเรื่อง การติดป้ายเป็นรูปสถาบันกษัตริย์
อ๋อ
ครับเป็นเรื่องเดียว
เป็นเหตุผลนั้นเลย
คือปัญหาของสังคมไทยตรงนี้คือเรื่องเดียวเท่านั้น
อ่า
เรื่องเดียวเท่านั้นเรื่องนี้เท่านั้นทุกเรื่องมันเกี่ยวกับเรื่องนี้ทั้งนั้นใช่ไหมครับ
ครับ
ก็คือว่า เขา ตอนแรกเนี่ยเขาจะมาขอโทษปกติพอเขาไม่มาขอโทษ เราก็เคลื่อนไหวปกติใช่ไหมครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าปัญหาที่มันเกิดที่ไหนเราก็ไปที่นั่นแล้วเราจะไม่ได้ไปแค่ปัญหาที่นั่นแต่เราจะแบกปัญหาของสังคมไทยปัญหาอะไรต่างๆไปพูดให้คนที่นั่นเข้าใจด้วย
ครับ
เพราะฉะนั้น ปัญหาเรื่องการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์มันก็ต้องติดไปทุกที่อยู่แล้วเพราะว่าทุกที่ในสังคมไทยทุกตารางนิ้วในสังคมไทยมันเกิดปัญหาใช่ไหมครับเพราะที่นี่คือแผ่นดิน
นะครับมีคนอยากจะถามว่าเอ๊ะครั้งนี้ จัดไปแล้วมันจะมีครั้งต่อไปอีกไหมราษฎรออนทัวร์จะจัดขึ้นอีกที่ไหนยังไงบ้าง
จัดแน่ๆครับตอนแรกเราก็ไม่อยากจะเปิดตัวอะไรมากหรอกครับกำลังเป็นกำลังสร้างนะครับวัยรุ่นวัยรุ่นกำลังสร้างมองข้ามไปก่อนแต่พอตอนนี้คือหลายคนรู้จักผมก็เปิดเลยแล้วกันครับตอนนี้พวกเรา
ครับ
กลุ่มราษฎรนะครับมี เราก็แบ่งแบ่งส่วนกันนะในราษฎรมีหลายส่วนและส่วนหนึ่งก็คือราษฎรออนทัวร์นะครับสำหรับนักเรียนนักศึกษาคนรุ่นใหม่เยาวชนท่านใดนะครับทั่วประเทศไทยสนใจนะครับฝากติดตามนะครับในเพจราษฎรนะครับว่าจะมีกิจกรรมมีค่ายมีอะไรที่ไหนนะครับเปิดเป็นพับลิกเลยแล้วกันว่าสนใจนะครับมาศึกษามาเรียนรู้มากระบวนการเล็กๆนั่งพูดคุยกันสิบยี่สิบคนนะครับเรียนรู้ปัญหาต่างๆของสังคมไทยพูดอย่างมีพื้นที่ปลอดภัย
ครับ
นะครับ พูดได้อย่างเต็มที่เรียนรู้กันอย่างเต็มที่อยากเชิญชวนทุกคนมาเรียนรู้เหมือนกันว่าสิ่งที่ระบบการศึกษาไทยให้ไม่ได้เนี่ย การเรียนรู้อย่างอื่นเป็นยังไงบ้างสิ่งที่รัฐไทยไม่อยากให้เราคิดไม่อยากให้เราเป็นเนี่ย จริงๆเป็นยังไงมาหาคำตอบได้ที่ค่ายราษฎรออนทัวร์ครับ
ครับสถานที่วันเวลา
จัดไปเรื่อยๆครับจัดไปหลายๆที่จัดทั่วทั่วประเทศไทยเลยครับ
ก็คือแล้วแต่ประกาศ
ครับและประกาศขอเชิญชวนทุกคนติดตามด้วยครับ
ครับผมฝากถึงพ่อแม่ผู้ปกครองนิดนึงบางทีเนี่ยก็จะกลัวว่าคือกังวลนะว่าในฐานะผู้ใหญ่เนี่ยพอมาอยู่กับราษฎรแล้วเนี่ยอาจจะกังวลหนึ่งเรื่องของการแพร่ระบาดโควิดสองเรื่องเนี่ยเดี๋ยวมาปั่นหัวเยาวชนอีกให้ต่อต้าน
ครับ
การทำงานของภาครัฐอะไรเงี้ยเราอยากจะบอกยังไงว่าค่ายนี้มันจะทำให้เด็กรุ่นใหม่เนี่ยได้เข้าใจประชาธิปไตยการเคลื่อนไหวเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยยังไง
ครับถ้าบอกว่าเราหัวแข็งครับใช่ครับเราหัวแข็งครับเราไม่ได้หัวอ่อนที่รัฐจะบอกอะไรก็เชื่อก็เชื่อที่สถาบันจะหลอกอะไรเราก็เชื่อ คือ คำพูดนี้ผมคิดว่ามันสำคัญ คือเวลาบอกว่าเราเราเป็นคนหัวแข็งมันหมายความว่าอะไรเรามีหัวคิด
ครับ
เราคิดเองได้
ครับ
เราไม่ได้เชื่อทุกอย่างเราตั้งคำถามกับทุกความคิดความเชื่อ แล้วเราก็มีความคิดของเราเองเพราะฉะนั้น ผมเพิ่งคุยกับผู้ปกครองไปมันมีความกังวลอย่างนี้ครับ ผมก็อยากถามผู้ปกครองเหมือนกันว่าลองตั้งคำถามดูซิว่าสิ่งที่ลูกตัวเองทำมันผิดตรงไหนสิ่งที่ลูกตัวเองอยากเห็นการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์สิ่งที่ลูกตัวเองอยากเห็นสังคมที่ดีกว่านี้สิ่งที่ลูกตัวเองอยากเห็นรัฐสวัสดิการ สิ่งที่อยากลูกตัวเองอยากแต่งชุดไปเวทไปโรงเรียนสิ่ง คือมันไม่ใช่สิ่งที่ผิดเลย
ครับ
สังคมต่างหากที่ผิดที่ไม่เปิดพื้นที่ให้กับคนรุ่นใหม่ไม่เปิดโอกาสให้กับคนเหล่านี้ไม่เปิดพื้นที่เสรีภาพนี้สังคมต่างหากที่ผิด กฎหมายต่างหากที่ผิด
ครับ
ที่กฎหมายเป็นเครื่องมือในการริดรอนสิทธิเสรีภาพสร้างความกลัวให้เกิดขึ้นในสังคมพ่อแม่ต่างหากที่ผิด ที่ไม่ปล่อยให้ลูกมีสิทธิเสรีภาพยังไปกลัวกับสิ่งที่มันไม่ได้เป็นความจริงไปกลัวสิ่งอะไรที่มันไร้สาระกฎหมายอะไรก็ไม่รู้แทนที่เราจะตั้งคำถาม ปกป้องลูก
ครับ
เรากลับไปปิดกั้นลูกผมคิดว่าจุดยืนตรงนี้มันสำคัญสำหรับผู้ปกครองเพราะฉะนั้นถ้าเราตั้งคำถามแล้วว่าถ้าลูกเราไม่ได้ผิดสิ่งที่ลูกเราคิดเราเชื่อนี่คือสิ่งที่ถูกและมันเป็นสิ่งที่ดีต่อประเทศชาติต่อประชาชนเนี่ย เราต้องสนับสนุน แล้วเราต้องไปบอกไอ้ปัญหาที่มันจะมาเกิดมาคุกคามลูกเราเนี่ยเราต้องไปช่วยดิ กฎหมายใช่ไหมตำรวจใช่ไหมเราต้องไปช่วยตรงนี้ไม่ใช่ไปบอกให้ลูกไปกดเพราะฉะนั้น หลายๆคนปัญหาพอมาถึงทางนี้ผมคิดว่าอยากให้ทำใจยอมรับการเปลี่ยนแปลงว่า ประเทศเราจะเปลี่ยนแปลงแล้วลูกคุณเนี่ยแหละคือส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงแล้วณวันนี้เราต้องฝากอนาคตไว้กับลูกของพวกคุณเพราะฉะนั้น คุณต้อง support เขาและปกป้องเขาเพื่อให้เขานำพาให้ชีวิตของพวกเราทั้งหมดดีขึ้น อย่าเป็นส่วนหนึ่งของรัฐอย่าไปเป็นเครื่องมือของรัฐ จง จงยืนหยัดกับลูกด้วยความกล้า และปกป้อง support เขาผมคิดว่า มันมีแค่สองทางแล้วนะวันนี้ใช่ไหมครับเราต้องเลือกแล้วเราต้องเลือกที่จะ สู้ไปด้วยกันและเปลี่ยนแปลงไปด้วยกัน
ให้